สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการเปิด
UgPhone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ugphone.com ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม 35 บาท บอทเกม 24 ชั่วโมงต้องที่ UgPhone
ไปลงดันขุดแร่นะครับผมแล้วก็เอาแร่ที่เราขุดมาได้เนี่ยนะครับไปตั้งขายในตลาดกลางนะครับผมอย่างที่2คือการเปิดบอทนะครับเพื่อหาทรัพยากรนะครับในการ craft อุปกรณ์ต่างๆแล้วนำไปวางขายในตลาดกลางนะครับทีนี้ พอเราขุดแร่ครบ1ชั่วโมงแล้วก็ไปฟาร์มหาทรัพยากรด้านนอกแล้วนะครับพอเราหามาได้แล้วเนี่ย เราก็ไปวางขายในตลาดกลางใช่ไหมทีนี้พอเราได้เพชรฟ้ามานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปติดต่อนะครับหาคนรับเพชรฟ้าในเพจซื้อขายต่างๆนะครับใน Facebook ได้เลยนะครับมันจะมีอยู่หลายเพจมากๆนะครับลองไปหากันดูนะส่วนวิธีการซื้อขายเนี่ยผมไม่ขอแนะนำนะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันนะครับท่านผู้ชมต้องไปหาวิธีการเอาเองนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจนะครับว่าทำไมผมถึงไม่อธิบายในส่วนนี้นะครับมันจะเป็นการ แนะนำถ้าเกิดว่าไปโดนโกงกันมาเนี่ยผมอาจจะซวยได้นะครับก็อันนี้ไปติดต่อกันเอาเองแล้วกันลองไปหาดูนะครับแล้วก็ดูเครดิตกันดีหน่อยนะครับเช็คเครดิตกันด้วยนะครับผมต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดหลายจอเพื่อส่งทรัพยากรให้กับตัวหลักนะครับแล้วก็มันจะสามารถทำให้ตัวหลักเก่งขึ้นนะครับผม วิธีการเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนอันแรกเลยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนการสร้างรายได้นั่นแหละนะครับคล้ายๆกับตัวหลักเนี่ยคนที่เขาซื้อไปนะครับหรือว่าของที่เราโอนมาให้ตัวหลักเนี่ยนะครับคือเราจะเอาไว้ craft นะครับเพื่ออัพเลเวลแท่น craft ให้มีเลเวลสูงขึ้นนะครับทีนี้พอเรามีเลเวลแท่น craft ที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถ craft อุปกรณ์ระดับสูงมาใส่ได้นั่นเองนะครับผมทีนี้ถามว่าการเปิดหลายจอแบบนี้เราควรใช้อาชีพอะไรดีแล้วควรเล่นถึงตอนไหนต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะพอรวมถึงรายละเอียดของ craft นะครับว่ามันดีอย่างไรทำไมเราถึงต้องอัพเลเวลแท่น craft ให้มันมีเลเวลสูงๆนะครับรวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยในคลิปนี้นะครับมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับผมจะเอาไว้พูดให้ฟังในไลฟ์สดแล้วกันนะครับผมทุกคนก็ไปติดตามดูในไลฟ์สดได้นะครับในไลฟ์สด EP 5 นะครับผมทุกคนที่พอจะมีเวลาว่างนะครับก็ไปติดตามดูได้นะครับใน live stream สดแล้วกันนะครับผมส่วนคนที่ไม่มีเวลาว่างก็ดู stream สดย้อนหลังกันได้นะครับย้ำนะครับ EP 5 นะครับสำหรับรายละเอียดในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ See you again next time นะครับผมเจอกันใน live stream สดนะครับผมเช้าเช้า